ข้อ 3 25 บวก 5 หาร 5 เราจะทำคูณหารก่อน แล้วทำบวกลบทีหลังนะคะ ในข้อ 3 นี้มีบวกกับหาร เราก็จะทำการหารก่อนนะคะ 25 จำนวนทางด้านหน้ายังไม่ได้ทำอะไร คงไว้ก่อนนะคะ เรานำ5หาร 5 ได้ 1 เราก็จะต้องนำ25 บวก 1 ได้ 26 ข้อ 3 25 บวก 5 หาร 5 ได้ 26 โยงเส้นจับคู่กับ 26 ทางด้านหลังได้เลยค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ